โอ้โหตะปองยังไม่ทันจะได้ลงเลย โอ้โดนโดนโดน ไอ้ยา เอาหลุด แล้ว กินแล้วเฮ้ยปลาช่อน ปลาช่อน นั่น
ไม่รู้แต่รู้ว่าใหญ่
ฮะ
รู้ว่าใหญ่
ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ
เฮ้ยปลาบูโอ้โห
้
ปลาเล็กปลาน้อยเก็บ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 ไปได้ลายอยู่ ครับก็ ทักทายสวัสดีกับท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี นะครับผม ตะปองก็พามานั่งตกปลาตกกุ้งกันอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่ตะปองเอาขันไม้ไผ่มาด้วย ไป เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าจะเป็นยังไงมั่ง ช่างเล็กมาก่อนละ เอกวัดโชว์เลยนะครับนี่ ใส่ลูกปลาพันปลาครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ ได้หลายตัวแล้วไง ได้กุ้งกามกามตัวนึง
จริงร้อนมากเลย
ปลากินอีกแล้ว ปลากินอีกแล้วนะครับ โอ้ย วัดไม่โดน
เอาเม็ดไอ้นั่นนะมั้ง
โอเค ไปก็ โอ้โหตะปองยังไม่ทันจะได้ลงเลย โอเคเหยื่ออะไรเดี๋ยวไอเดี๋ยวหรือว่าอะไร
กุ้ง
ฮะ
กุ้งเอามามั้งเนี่ย
กุ้งมา
เออเอามา
โอเค
กุ้งมด
เดี๋ยวจะย้อนดูนะครับเบ็ดไม้ไผ่เป็นยังไงจะสู้เบ็ดสปิลช่างเล็กได้ไม่ได้
เอามาเลยนะ
โอ้ย ไม่ได้ปรับทุนเลย มีอาการโอ้ ช่างเล็กได้เยอะ
ล้าง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับทุนแป๊บ ฮะมา
เอาออกก็เดี๋ยวนะ แม่งเอามาเอาทำให้ไล่อีก
เอาเอาแล้ว ปลากินเฮ้ยเฮ้ย ตัวโตอ๋อ โอ้โหถึงขั้นดึงขัน ทุเรศ โอ้
ว้าวปลาปลาพ่อมึงอะ
โห
ดึงพ่อมึง
ตาย ปลาดึงขันแบบโอ้
ขันเกือบจะตกน้ำ
ขันจะพุ่งเหล่าเลย ปลาตัวนิดเดียว หาเอ้ย ชุบ
กว้างสิ
เชื่อเถอะนะ เชื่อมือเถอะนะ น่ะ
แต่
ปลาทำไมฉันมาถึงถึงหน้าโลก ก็สั่งไป ดูนี้เอาให้
โอ้ โดนโดน หมอ
ปลาหมอ
เฮ้ยหมอสวยอยู่
อืม
เฮ้ ใช้ได้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ปลาหมอเข้ากินลูกกุ้งโอ้โอ้โอ้ เหียการเหียการ พันกันหมดแล้ว
ลากไปแล้วฟ้าไล่ก็
ลากแล้วรู้
โอ้ โอ้โดนโดนโดน ไอ้ยาว มาครับมา
ตัวฟ้า
ปลาอะไร ลูกปลานิล ลูกปลาพันปลาครับ
โอ้โห ใครวะเนี่ย ส้ม
ไม่
ตัวเล็ก
ก็สองคน
เก็บไปก่อน
สองคนนั้นเขางั้น
ใจขึ้นเฉยๆครับ
ทุนช่างเล็กมีอาการเกี่ยวมั้งใช่ไหมเล็ก
ให้ไอใจขึ้นเฉยๆ เก้า
น้อยๆเอาไอ้เกี้ยว
ไกลเกิน
เอ๊ อยากได้ของใหญ่ใจต้องนิ่ง รอรอรอ รอรอ ครับช่างเล็กโดนแล้วโอ้โห ช่างเล็กบอกปลาใหญ่ ใหญ่ใหญ่ยังไง ใหญ่มาก
จับไม่มิดเลย
<laughs> จับไม่มิดเลยเอาไปก่อนไอ้แมว <laughs> อากาศอย่างนี้บอกปลาใหญ่วะ ปึ๊กให้รุ่นนี้นี่
นี่อยากเห็นว่าพี่ตัวปลา นี่แหละรุ่นนี้แหละ
<laughs> ใหญ่สุดละ <laughs> รุ่นเล็ก
ไม่อยากจะเหลา กุ้งไม่ กินเลยอะ
วัดผางเข้าไปใส่ตัวนิดเดียว รอจังหวะตอกนะครับเอ๊ะ จับคันปุ๊บปล่อยปั๊บละ
ดูมันกินจ้ะสวยๆเนี่ย เป็นแบบเหมือนปลาใหญ่เลยอะ ค่อยๆเบาๆ
ตามหาไซโล เจอไม่เจอ <laughs> ความหวังมันต้องมี หมดเล็ก
กินแบบโคตรระแวงอะจ้ะ
ไม่ฮุบอะปลาเล็กก็ว่า เอาละ วัด
แม่โคตรสวยเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปลูก
หมุนหมุนตึงๆก่อน
อือโดน
เก็บทิ้งทำไมล่ะลูกปลามันลุงได้ปลาปลาแล้ว
ไม่รู้ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กแหละ
ลุงได้ปลาปลาแล้วลุง
อ่า มาอีกหนึ่งตัวลูกปลาพันปลา
เจ๊หนายน้องสาวไม่ต้องถึงทำไม
สายกว่ายาวๆสิ ฟันเบ็ดมันยาว
นี่ ลูกปลาพัดปลา ช่างเล็กเปลี่ยน
ปลาอย่างเงี้ย
<laughs> เปลี่ยนใส่เบ็ดกุ้งปุ๊บปลาก่อน
Oh my god
พอใส่เบ็ด ปลากุ้งก่อน โดนยัง โอ้โห
เอ็มใส่เหยื่ออะไรมา
<laughs> หาวิ่งยังไม่ได้ เอาลุ้นกันไปยาวๆ
มันต้องไปกินเศษกุ้งที่เราวัดแล้วมันร่วงมันร่วง
แล้วมันจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม อืมก็ตูด
ลงปุ๊บเอาอีกแกปลาอีกแก
มันจะบาดมือนะน้อย มันหนามนั่นน่ะ
ไม่รู้กุ้งหรือปลา
แล้วกุ้ง
ของอยู่ในน้ำเนาะตาไม่เห็น อยากรู้ว่าเป็นตัวอะไรช่างเล็กโยนปุ๊บ จับเลยทุกทีไม่รู้ว่าปลาหรือกุ้ง เอาละ ยังโหนอยู่อะ เอ้า
กุ้ง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอามา
เรามีอาการแล้ว
เก็บมา
เรามีอาการแล้ว
เรียนกินไหมล่ะ กินไม้ใบไม้นี่
ของเรามีอาการแล้ว
โอ้กุ้งลุงเลย
โอ้โห นั่งรอนานเลย
รอจนรับอะ
รอจนเมื่อย
ครับ
ปลาปลาแล้ว
ปลาเงียบไปเลย
เอ็งก็ใส่เหยื่อมันสองเบ็ดเลย
ไม่ใช่กินเยอะหมดไปอีกแล้วนะ
เรียบร้อย
จบจบสองทีหายเลย ปลานิลนะครับที่กวนเบ็ด <laughs> นึกว่าเป็นกุ้ง เอาจนได้นี่
เออปลาปลาเออพ่อปลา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 
ปลาปลา
พ่อปลาปลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เดี๋ยวออกอีกเดี๋ยวออกอีก
โอ้ยโอ้ย
ไอหมอนนั่นก็อยากดูเอาปลาปลาพ่อมันเอาดู
โอ้ย
เอา นกลองแซวเลยเฮ้ยมีอาการแล้ว มีอาการแล้วทุนทุนยกยกยบยบ
ได้กุ้งให้เก้าตัว
ยกขึ้น ครับเดี๋ยวพ่อมาลูก
ครับ
ครับเลยพี่ปอง
ตอดแล้วตอดแล้ว
ครับ
ตอดอีกแล้ว
อยากให้พ่ออุ้มเองพ่อไม่อุ้ม
ตอดอีกแล้ว ปล่อยอีกแล้วหรือไงยังยัง
มา
ไปให้พ่ออุ้มไปแม่ไปตกปลาก่อน นะพ่อไปตกปลาด้วยเลย
อยากตกไง
พ่ออยากตกปลา
ขอใส่ยาก่อน
เล็กเบ็ดกุ้งตกปลาไม่ได้ไหม
ไม่ได้
หักนะ
อืม
ของพี่ปองว่าสักทีสินะ
จ๋าให้มันเดินก็ดู
<laughs> มันหลายรอบแล้วเดี๋ยวเหยื่อหมดไปเลยตลาดไม่ได้วัดไง
<laughs> มันไม่ มันไม่นั่นสักทีอะ
มันก็กินแค่นั้นแหละ
อืม
มันตัวเล็ก
ปลาตัวเล็ก <laughs> โอ้
ถ้าปลาตัวใหญ่ไม่เป็นแบบนี้
นั่น เก้าอ่ะ
ช่างเล็กอ๋อยปลาเล็กไว้ ไม่ดีวะ จะมาเอาไส้โลบอกให้เอาลูกปลา
แม่ไปลองกุ้งก่อนแม่
หมดจริงๆแล้วมั้งนะเงียบเก็บไปเลย
มดเองพี่ไม่วัดสักทีนะ พี่ลีลา
<laughs> เอาหลุด
เก้าอ่ะ
ลูกปลาลูกปลาพันปลา
กิน
ปล่อยปลา กินแล้ว กินแล้วเฮ้ยปลาช่อน ปลาช่อน <laughs> โอ้ตกเสียถัง <laughs> ช่อนน้อย กินลูกกุ้งเอ้า ได้ตัวไว้ น้อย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 ตกปลา
จะรุดมั้ยนี่พี่ปง
มีอาการนี่แกของช่างเล็ก ตัวใหญ่ไซโล เฮ้ เฮ้ ตอดตอดปอยตอดตอดปอย
คืออะไรวะกินเหลือแค่นี้นี่
เดินเดิน
โอ้ย
ไกลๆอ้าย พาเข้ามาให้
เก้าพี่ขาดแล้วเอาดึงแห้งเอา เอา
เล็กเอาเอาเล็กเอาเอาเล็กเอา
ปลาปล่อยเพราะมือเลยเก้าไป
ไม่ได้ วัดว่าววัดว่าว
โดน
อะไรนะ อะไรเล็ก
ไม่รู้แต่รู้ว่าใหญ่
ฮะ
รู้ว่าใหญ่
ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ
เฮ้ยปลาบู
้
ปลาบูโอ้โห โอ้ ปลาบูใหญ่ โอ้โห มาแล้วตอนเย็น ว่าอยู่กินแปลกๆ
อืม อืม
โอ้ช่างเล็กหมานปลาบูตอนเย็น
ออกไงนี่ทีนี้มึง
ฮะครีมเอามั้
เอาเอา
ฮะ
เอา มิดคอเลย
<laughs> กินเต็มที่แต่รู้ว่าใหญ่เวอร์นะ เฮ้ย
พาวิ่ง
เฮ้ยสุดยอด
ฝี
เจ๋ว สองขีด ช่างเล็กโดนอีกแล้ว
แต่ละตัวโอ้ เข้าปากด้วย
เกาะใต้คาง กวนเบ็ดเหลือเกิน ปลานินจิ๋ว
อืม
<laughs> รัวรัวรุ่นเล็ก มาตอนเย็น มาตอนเย็นมันช่างเล็กมาคนเดียว เหมือนมานั่งเพื่อนมัน
เอา
เฮ้ย เอาเถอะทุนเดินอีกแล้วของช่างเล็กเอา เม็ดขึ้นด้วย เม็ดปลายี่สกเข้ามา
ถอนสิถอนทุกวัดเลยละ ถอน
เซ็กซี่มันต้องถอน
ถอน ถอน
รอ
วัดเลยนะมึง
รอรอจังหวะเอาลุ้นลุ้น โอ้โห ปลาเล็กปลาน้อยเก็บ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 ไปได้ลายอยู่ของช่างเล็กมาจากกระบายสาม โอ้ได้เยอะครับ สักสองโลกว่า
จะช้างเนี่ย
ทำน้ำยา หม้ออยู่หม้อวัดแต่ ไปจะช่างเล็กกลับก่อนจะขอโยอีกสักแป๊บอีกแก
ถังห้อยท้ายรถไปด้วย
โยนลงไปปุ๊บ หุบปั๊บ อึ๊บ นี่ มาแล้วครับไซส์สวยๆ กินใกล้ๆตะลิงนี่เลย โอเคครับ นึกว่าจะไม่ได้ละติดข้างบนเลยเลย มืดแล้วนะครับ โยนลงไปใกล้ๆตะลิงแปะตะลิงเอาเลยเอาเก็บครับ อ่ะครับผมก็ วันนี้ก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เบ็ดไม้ไผ่นี่ยังไม่มีผลงานนะครับเห็นนานาเขาบอกว่า ให้ทำห้างยื่นไปนะครับ ให้สัก ให้พ้นโขดหินแถวหน้านี้แล้วก็โยน ส่วนเบ็ดไม้ไผ่นี่ก็มีโอกาสได้ตัวได้แต้มนะครับ ส่วนตะปองวันนี้ก็ได้แค่สามนะครับ ของช่างเล็กมาก่อนก็ หมานเยอะกว่า ได้สามอ่ะ พอเอาไปทำอะไร ปิ้งๆทอดๆกินได้มั่งก็ หากับข้าวครับผม ครับก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ลำลาครับสวัสดีครับผม ว่างก็จะมาอีกครับ